สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะไม่พูดเรื่องสถิติและวิจัยนะครับ แต่ผมอยากจะ แนะนำนะครับ หนังเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับคลิปส่วนใหญ่ผมทำเรื่องสถิติวิจัยใช่ไหมครับ บางครั้งเนี่ยนะครับชีวิตคนเรานะครับ ถ้ามันทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งมากๆ บางทีมันก็รู้สึกเหนื่อยและก็ล้านะครับ เราอาจจะนะครับพักผ่อนบ้างนะครับในการที่จะ พักผ่อนในปัจจุบันเนี่ยง่ายๆก็ดูหนังดูละครนะครับ ทีนี้นะครับผมก็ เป็นคนหนึ่งนะครับที่ดูนะครับ นอกจากการอ่านหนังสืออ่านตำราสถิตินะครับ บางครั้งมันก็เหนื่อยนะครับมันก็ล้าก็อยากจะพักดูอย่างอื่นบ้างนะครับ ผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งครับเรื่องนะครับMeet Yourself นะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าบอกว่าผมดูหนังเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับเริ่มต้นนะครับคงต้องยอมรับว่า ตามนางเอกนะครับนางเอกที่เล่นหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือคุณหลิวอี้เฟยนะครับ ทีนี้นะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ มันเป็นหนังที่นะครับ ผมมองว่ามันเป็นหนังที่ดีมากๆสำหรับ สังคมปัจจุบันนะครับ เราอยู่ในชีวิตที่ค่อนข้างจะแข่งขัน นะครับ แล้วก็มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ในละครเรื่องนี้นะครับ มันก็ อิงกับสภาพสังคมในปัจจุบันนะครับที่คนทำงานหนักมาก นะครับ จะลืมมองดูที่ตัวเองนะครับ นี่คือเป็นที่มาของหนังเรื่องนี้นะครับ ชื่อภาษาไทยเขานะครับตั้งชื่อว่าณที่สายลมรักพัดผ่านนะครับ มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นหนังรักนะครับแต่จะบอกว่าไม่ใช่หนังรักก็ไม่ได้อีกนะครับ ก็เป็นหนังรักนะครับ ในรูปแบบที่นะครับ ไม่น่าเบื่อนะครับไม่น่าเบื่อ ผมดูหนังดูละครหลายๆเรื่องดูไม่จบนะครับ พอไปดูสักพักหนึ่งไม่อยากจะดูต่อนะครับก็หยุดดูนะครับ แต่ในกรณีหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่อยากดูครับหนังที่อยากดู ดูแล้วอยากดูนะครับเพราะว่า มันให้อะไรเยอะมากนะครับใน บริบทในสังคมปัจจุบันนะครับ ซึ่งมันแทรกอยู่ในหนังนะครับ สำหรับ มุมมองของผมที่มีต่อหนังเรื่องนี้นะครับ ผมดูแล้วรู้สึกว่ามันนะครับมันใช่สำหรับในชีวิตปัจจุบันนะครับ แล้ว เนื้อหามันดีมากนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่านะครับอยาก ชวนให้มาดูหนังเรื่องนี้กันนะครับ ท่านใดที่นะครับเคร่งเครียดกับวิทยานิพนธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นป.โทป.เอกนะครับ ก็หาจังหวะว่างๆครับนะลองดูหนังเรื่องนี้นะครับMeet Yourself นะครับ ซึ่งนะครับหนังเรื่องนี้ ก็ท่านสามารถรับชมได้นะครับผ่านทางอะไรครับ ตัว True ID นะครับTrue ID นะ ผมก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรหรอกนะครับแต่ผมดูแล้วผมมองว่าหนังดีมากนะครับ เป็นหนังที่ดีมากๆแล้วก็นะครับ ดาราก็แสดงดีมากนะครับบทก็ดีมากนะครับ บทก็ดีมากแล้วก็ มันเหมือนกับ เป็นการตอบโจทย์ในสังคมปัจจุบัน ทั้งสังคมไทยก็ตอบได้นะครับแล้วดูเหมือนว่านะครับ ปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะสังคมจีนนะครับ มันเกิดขึ้นในสังคมไทยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่นะครับเรานะครับควรจะตามให้ทันกับโลกปัจจุบันนะครับ สำหรับนะครับคลิปนะครับผมจะไม่สปอยนะครับหนังเรื่องนี้ให้มากนะเพราะเดี๋ยวท่าน จะไม่มีอรรถรสในการรับชมนะครับ ผมก็ ชมหนังเรื่องนี้นะครับ เขามีทั้งหมด40ตอนนะผมดูไปละ10ตอนนะครับผมชอบมากนะครับแล้วก็ อยากจะชวนให้ทุกคนได้มีโอกาสลองดูนะครับ โดยปกติเนี่ยผมจะไม่มีหนังแนะนำให้ดูนะแต่ว่าหนังเรื่องนี้นะครับผมอยาก จะทำคลิปนะครับ ชวน กันมาดูนะครับ ท่านใดที่ชมแล้วนะครับชอบยังไงก็ลอง ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับสำหรับ ตัวณที่สายลมพัดผ่านนะครับ โดยคุณหลี่อี้เฟยแล้วก็ดาราชายก็จะเป็นนะครับหลี่เจี้ยนนะครับ ดาราชายก็แสดงดีมากนะผมก็ชอบนะครับ ปกติผมไม่รู้จักดาราผู้ชายนะครับ แต่ว่าผมตามคุณหลี่อี้เฟยตั้งแต่อะไรครับชอบตั้งแต่เขาแสดงเรื่องมังกรหยกนะครับแล้วก็มาเล่นเรื่องอะไรนะบุปผานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีหนังเรื่องที่ ตอน เกี่ยวกับ ที่คุณหลิวอี้เฟยดู เล่นนะครับ ก่อนหน้านั้นมานะครับ ก็ตามดูนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังใหม่นะครับที่กำลัง on air อยู่นะครับ ขอให้ ทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสก็ลองชมดูครับ สวัสดีครับ